มาลงบ่มา อืมใส่น้ำเดือดน้ำกันเด้อเนาะ โอ้ตัวนี้ได้อยู่ตัวน้อยเลย โอ้หัดตัวน้อยเนาะโอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ซกเลยพี่น้อง อ้ามันเคลื่อนมาใส่อยู่นี่ดีเนาะ <laughs>
เ
ตัวอะไรตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนาะเบิ่งเลย
等一下，我带手这个ติดต่อได้ที่เดียว
กับทับไทยสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอน YouTube คำปันบ่าวลาหู่เนาะอืมสำหรับตอนแรกมื้อนี้เราก็จะไปใส่อันน่ะกระดับตัวเอียอีเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เฮามาขุดเอา ขี้กับเรือเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาขุดเอาขี้กับเรือเนาะ อืม ตอนนี้เราก็มาขุดเอาขี้กับเรือก่อน จะเป็นอะไรก็ไปติดตามมาส่งมาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเวียนที่ป่าแม่ไปว่าจะทัดแต่ ปกติจะดูตัวอะไรซะแหละอืมงอกันหมดเลย แกเอ้
อืม นี่ละตัวมี
Tala hi ti pine chelai ti pine ga ni sa la ta pia wu ti pika ti pine ga vi.
来没呀？那你来没来？你有个你，你。
ก็จะที่ อืม เราจะก่อนแบบจีโอ้จีใช่ไหม ตอนนี้เราก็มาใส่เหยียบเนาะ อันนี้สุดจะไปดู อันนี้สุดเลย มามาพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาใส่อยู่นี่เนาะอันนี้จะเป็นกระดับสุดท้ายเด้อพี่น้องเนาะ เราสิมาใส่อยู่นี่ก็เนาะ มาลงบ่มา มีเสามาเดินนำกันเด้อเนาะ นี่ พี่น้องตอนนี้เราก็ ใส่หมดแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็มาหออยู่รู้จับแล้วอยู่เส้นทางใหญ่แล้ว พอไปใส่อยู่หน้า มกแล้วเนาะตอนนี้เราสิกลับเลยเด้อพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็มื้อเช้ามาเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วอันที่ป้าแม่สอบกี่เปียมาแทนไทยลังแล้วเว้ย โคเตโคเตเนี่ยแล้วเว้ย เว้ย แกเนี่ยมาแกเนี่ยแล้วงัดทุลาลิโอเคไปเลยพี่น้องไป อืมก็สบายดีตอนเช้าเด้อพี่พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาเบิ่งเลยเนาะ เมื่อคืนมาใส่กระดาษตัวเอียนไว้ ตอนนี้มาเบิ่งเลยพี่น้อง มันสิมาอยู่บ่มื้อนี้คนเดียวเนาะ เฮาคนเดียวเด้อมื้อนี้เคยบ่ได้มานี่ มาเบิ่งนักกันแล้วว่ามันสิมาอยู่บ่ทุกคน ถ้าเป็นที่ประจำไว้แล้วแม่นเลย อย่างนี้งานตึกแล้ว งานเนี่ยมากได้แล้วงานเท่าไหร่ จังงอยแล้วไปเลยไปเบิ่งเลย มามาเบิ่งกระดาษอีกเนาะ สิมาอยู่บ่ทุกคน กระดาษ โอ้ทุกคน โอ้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้นี่ทุกคน เอาคือว่าบ่ได้เลยเนาะ มาใส่นี่แต่ว่าเบิ่ง กระดาษที่สอนเนาะ กระดาษที่สองไว้อยู่นี่ นี่ โอ้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้พี่น้องโอ้ยบ่ได้เป็นหยังบ่ฮู้เลย โอ้ย กระดาษที่สาม อืม โอ้ตัวนี้ได้อยู่ตัวน้อยเลยโอ้มาตัวน้อยเนาะโอ้ตัวนี้ มีเขาอยู่แต่ว่าตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม อัดไว้นะบ่บ่นี่บ่ฮู้เนาะ ได้ตัวนึงแล้วกระดาษที่สาม เอาเป็นกระดาษที่สี่ มีบ่อยู่นี่ โอ้ กระดาษที่สี่เด้อ เข้าอยู่บ่ โอ้บ่เข้านี่กระดาษที่สี่ก็ โอ้ ตัวนี้ก็มาอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อยนี่อ่า อันนี้เป็นกระดาษที่ ห้าหรือว่า เคอยู่พี่น้องตัวนี้มาอยู่ เดี๋ยวสิปัดไว้อยู่นี่เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ ตัวน้อยนี่นี่ ตัวนี้มันสองตัวเนาะเขาสองตัวนี่ ในนี่ โอ้มื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกนะว่ามันสิเข้า บ่ เข้าเด้อเข้าเด้อเข้าเด้อ มันก็บ่เข้านี่ อืมตัวนี้มันกระดาษสุดท้ายเด้อพี่น้องเนาะ เอามาใส่อยู่นอปลานี่อู้ตัวนี้ใหญ่สุดเลยพี่น้อง อ้ามันเคลื่อนมาใส่อยู่นี่ดีเนาะ เอาไปใส่อยู่หน้าก็เลยว่าบ่ได้นี่ ใส่อยู่นี่กระดาษนึงก็ได้แล้ว นี่ต้นใหญ่สุดเลยนี่ หมดเลย นี่ป้าทุ ขอให้มันสองโตสามโตก็ดีเนาะ นักเถอะ นี่เดี๋ยวกลับไปเบิ่งอยู่เฮือนว่าสิได้จักโตได้ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ ว่าสิได้จักโตพี่น้องนี่ อืม อืม อืม
อะไร
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว เอามาเบิดตัวที่สองเลย อืม
เนี่ยเตี้ยนเหรอ
อืม อืมตัวที่สองก็ตัวหน่อยนะพี่น้อง อืมอย่าเจ้าตีมีเคยตีป่า
那我头头下来那不可以，给别头发一个，
你两块一家反正。
没得吃头，没得吃。
นี่ก็มึงตีว่าอยู่เท่าไหร่กันห้องนั้นจะแต่ฟ้ามันเงียนอยู่ห้องนั้นคืออะไรมันมา อ่ะ
就不是的，就不是的。
อืมเป็นเนี่ย
你来了，这个个。
อืม อืม
งานงาเขา
อืม
啦。
อืมเบิดเลยมื้อเช้านี่บ่ได้เนาะพี่น้อง
这个是头啊的话，
นี่ โอ้ได้ สามสี่ตัวซื่อๆนี่แต่ว่าได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนาะเบิ่งเลย
这个嘛叫嘛对吧？等一下，我们到时候这个对到了一点。
เบิ่งเลย
滴滴来头啊头，
เบิ่งเลย
头到啊谁了，该嘛。